สวัสดีครับ อู๋กิตติภณครับ
สวัสดีครับ องศาธีธัชครับ
สวัสดีครับ มอสกิติเดชครับ
สวัสดีครับ ทาคิของเราครับ
สวัสดีครับ ผมสิดลเวนครับ
สวัสดีครับ ผมเลโอนะครับ
ฝากถึงคนข้างหลังครับ ก็ให้องศาแนะนำเพลงของตัวเองดีกว่า
ครับผม เพลงของผมนะครับ ชื่อเพลงจดหมายครับ ฝากถึงคนข้างหลังครับ สึกเมื่อไหร่ครับ
สึกแล้วครับระยะหนึ่งฝากถึงคนข้างหลังครับว่าเมื่อไหร่จะเลิกดื้อครับ
ก็เมื่อที่ต้องการครับฝากถึงคนข้างหลังนะครับ ก็ได้นอนบ้างไหมครับเมื่อคืน
ก็นอนบ้างครับ ฝากถึงข้างหลังนะครับ เมื่อไหร่เลิกหล่อนะครับ
ครับ ก็ตอนไหนก็ได้ครับ สวัสดีครับ ฝากถึงคนข้างหลังนะครับทำยังไงให้ผมสวยขนาดนี้ครับ
ทำผมครับ ฝากติดตาม IG อยู่ด้วยนะครับ อู๋กิตติภณครับ AUKITTIPON
ฝากผมด้วยนะครับ องศาครับชอบร้องเพลง เป็นคนหล่อเท่เฮฮา
สวัสดีครับ ฝาก Instagram ผมด้วยนะครับ MOSPUPHAT ครับ มอสภูพัฒน์ตัวเล็กจำมั่มพอดีคำครับ
สวัสดีครับ ทาคิของเรานะครับ ฝาก IG ด้วยนะครับ THAKIONG ครับ ก็กีฬาทุกชนิดมาหาผมได้นะครับ
สวัสดีครับ เลโอนาร์โดนะครับ IG นะครับ ZUNDOLEONARDO นะครับ เล่นกีฬาได้ เล่นดนตรีได้ เท่มากครับ
สวัสดีครับ ฝาก IG ด้วยนะครับ DOLTHIPAWAT ครับ อยากได้คนน่ารัก หันมามองดูบ้างนะครับ
สุดท้ายก็อยากจะฝากช่อง AEntertainment นะครับ ก็เป็นเพลงที่พี่เอตั้งใจมอบความสุขให้เป็นโปรเจกต์ที่พี่เอตั้งใจมอบความสุขให้ก็เข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยครับ บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับ
รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันและอยากจะ